สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราจะมา เล่าประสบการณ์นะคะ ในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้พี่เสี่ยวเหยาได้ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ เวลาประมาณ 11:05 น.นะคะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ทำงานปกติยังไม่มีอาการใดๆใช่ไหมคะ แต่ว่าพอหลังจากกลับบ้านใช่ไหมคะ เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 15 นาทีเราได้อาบน้ำค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มหนาวๆนะคะ เจอน้ำแล้วจะมีอาการกลัวน้ำนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวหนาวสั่นนะคะ คิดว่าจะเป็นอาการข้างเคียงของการฉีดวัคซีน ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้กินยาแก้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคิดว่าไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาจะอาบน้ำนี่ค่ะรู้สึกแบบหนาวผิดปกตินะคะ ก็คืออาจจะหนาวสั่นนะคะ เราก็เลยทำความอบอุ่นร่างกายด้วยการใส่เสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าสองชั้นเลยนะคะ คิดว่าตัวนี้จะสร้างความอบอุ่นให้กับเรานะคะ แล้วก็ห่มผ้าห่มหนาๆ แต่ว่าพอช่วงดึกๆใช่ไหมคะ เราก็มีการดื่มน้ำด้วยแหละ ดื่มน้ำเปล่านะคะ แต่ว่า เราจะลุกเข้าห้องน้ำบ่อยมากนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงด้วยที่เราดื่มน้ำไว้ในช่วงกลางคืนไว้เยอะเกินนะคะ ก็จะทำให้เราเหนื่อยนะคะ ลุกมาฉี่บ่อยนะคะ ก็เลยพอหลังๆนะคะ แต่ว่าคอจะรู้สึกคอแห้งแล้วก็มัน ขมปากนะคะ คอแห้งนะคะ แต่ว่าต่อไปเราก็เลยไม่จิบไม่ดื่มน้ำแล้วหลังถ้าออกจากมาจากห้องน้ำแล้วเราก็เลยใช้ยาดมนะคะ เพื่อเป็นการสูดให้เย็นเอาแทนแล้วกันนะคะ แต่ว่าอาการหลังจากนั้นอาการของเราก็ไม่มีนะคะ นอกจากหนาวสั่นนะคะ แต่ว่าเป็นไข้ไหมในส่วนของอาการหนาวสั่นก็อาจจะเป็นไข้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเสี่ยวเหยาไม่เคยนอนข้างขวานะคะ แล้วก็ เหมือนข้างขวาที่เราฉีดนะคะ มันจะรู้สึกระบมนะคะ พอระบมตัวนี้เราก็นอนได้แค่ข้างซ้ายของเราปกติอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เรานอนได้ปกตินะคะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะทำให้เรากระสับกระส่ายนะคะ นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเราลุกมาเข้าห้องน้ำอย่างเดียวนะคะ ก็อันนี้เป็นอาการของการฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในอาการนี้ด้วยไหมก็น่าจะใช่แหละค่ะ เพราะว่าที่เสี่ยรู้สึกเลยคือหนาวจริงๆค่ะ แต่ว่าพอเช้ามาก็อาจจะมีเหมือนมีไข้หน้าซีดหรือเปล่า แต่ว่ากินอาหารนะคะ คือกินอะไรไม่ค่อยอร่อยเลย รู้สึกขมปากนะคะ ก็จะมีกินมะขามนะคะ เพื่อช่วยในการแบบ ทำให้ปากเราเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอทาน อาหารพวกส้มตำพวกยำอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่รู้สึกเลย เรารู้สึกแต่ว่ามีรสชาติขมๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ในส่วนหนึ่งของอาการไข้ไหมคะ เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยววันนี้จะกินยาแก้นะคะ กินยาพาราป้องกันนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้กินนะคะ วันนี้ก็เลยมาเล่าอาการข้างเคียงเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าต้องดูคืนนี้ก่อนว่าเสี่ยวเหยา จะมีอาการ อะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราพยายามทำความอบอุ่นร่างกายให้กับตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกินยาพาราแก้ตัวเองอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากป่วยเนาะเดี๋ยวอาจจะมีอาการข้างเคียงบ้างนะคะ ก็คือข้างขวาตื่นเช้ามาอาจจะเหมือนเจ็บนิดหน่อยระบมระบมนะคะ ก็เลยมาเล่าผลข้างเคียงให้นิดหน่อยว่าในส่วนของเสี่ยวเหยาก็จะมีแค่อาการหนาวหนาวมากๆนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนอาการอื่นๆยังไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่ากิน อาหารก็คือจะไม่ค่อยรู้รสนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรา กินอะไรไม่อร่อยนะคะ ก็น่าจะอยู่ จืดๆซับเมือดนะคะ อันนี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะไปหาของกินใหม่นะคะ ต้องเน้นของเปรี้ยวๆนะคะ เพื่อ จะทำให้ร่างกายของเราได้รับวิตามินซีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอาการหลังจากนี้ก็ขอไม่ให้มีแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ฉีดวัคซีนพร้อมกันกับเสี่ยวเหยานะคะ ก็ขอให้มีอาการปกตินะคะ เป็นไข้ก็ขอให้เป็นไข้เล็กน้อยเนาะขอให้หายไวๆดูแลสุขภาพ ด้วยกันนะคะ อย่างนี้ก็มาเล่าผลข้างเคียงเล่าสู่กันฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ